ตอนนี้นะครับประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากก็เป็นเรื่องของข่าวที่เป็นคลิปหลุด เรื่องคลิปหลุดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ มันเกิดมานานมากละเกิดตั้งแต่แบบ ผมเด็กๆเลยอะ่ะ แต่มันวิวัฒนาการเนาะมันก็ เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เป็นแผ่นซีดีเอยอะไรเอย มันมีรูปหลุดสมัยก่อนโบราณขึ้นไทยรัฐ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีมาแล้วนะต่างๆนานา มีจริงเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างเถอะ แต่มันทำให้หลายๆคนนะครับมันเสียอนาคตไปเลย ทางวงการบางทีก็ต้องออกจากวงการไปทำมาหากินอย่างอื่นเลยเพราะว่า อาจจะมิติในการยอมรับทางสังคมเนี่ยอาจจะต่ำกว่าตอนนี้นะครับสมัยก่อนเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะโลกเปิดกว้างมากขึ้นการยอมรับการทำความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องของมิติว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับหลากหลายคนเนาะเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วก็การเปิดกว้างในเรื่องของ ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมากขึ้นทีนี้มาชวนคิดครับว่า ตอนที่เรากำลังรักกันเนี่ย แน่นอนแหละว่าอะไรมันก็ดีไปหมด รู้ใจกันไปหมดฉันอยากกินอะไรเธอรู้ใจไปหมด อ่ะเธอชอบเหรอเธอชอบอ่ะลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครที่อยากจะให้หลังจากความสัมพันธ์มันจบกันไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ชวนให้คิดครับว่าถ้าสมมุติ แฟนคุณ มีรสนิยมในการชอบถ่ายทำคลิปแบบนี้ คุณจะ โอเคหรือไม่โอเค คุณรักกันมากเลยนะคุณจะโอเคหรือไม่โอเคคอมเมนต์มานะครับ บอกมาหน่อยถึงเหตุผลว่าสาเหตุที่เลือกโหวตเพราะอะไรแล้วจะมีเหตุผลยังไงบ้างเผื่อแชร์กันนะครับเป็นข้อคิดเนาะว่าเอ้ยถ้าเราไม่โอเคแล้วเราเลือกที่จะปฏิเสธยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคอมเมนต์มาแล้วมันมีมิติที่เราอาจจะคิดไม่ถึงใช้วิธีการปฏิเสธแบบนี้ก็ได้อ่ะยังไงฝากชวนคิดครับหลังจากที่เราเสพข่าวดูข่าวนะก็ต้องได้ข้อคิดกับสังคมบ้างละอ่ะชวนโหวตแล้วก็ชวนคอมเมนต์กันนะครับ